ครับก็อยากให้คุณ
จันทรัตน์
จันทรัตน์นะครับศรีใสนะครับ ซึ่งเป็น ตอนนี้ก็เป็นผู้นำครอบครัวนะครับ ที่จะต้องเลี้ยงดูลูกอีก2คน หลังจากที่ขาด เสาหลักของครอบครัวนะครับ ก็คือคุณวันชัยไปนะครับ อยากจะให้คุณจันทรัตน์นะครับ ได้กล่าวอะไรกับบริษัท FWD นะครับ ทีมงาน Power V ที่มามอบเงินสด 3,200,000 บาทในวันนี้ครับ อู้เลยครับ
ค่ะขอขอบคุณบริษัท FWD และตัวแทนทุกคนค่ะ ทั้งผู้บริหารทุกคนด้วยค่ะ ถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจทำประกัน ต้นทุนชีวิตก็คงจะไม่มีในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเสาหลักขาด ไปเนาะ ก็จะไม่มีทุนในการที่จะเริ่มต้นใหม่ ค่ะ ขอบคุณทีมงาน Power V ค่ะ ขอบคุณ FWD มาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ครับผมในนามผู้นำท้องถิ่นนะครับ ในชุมชนก็อยากให้ผู้ท่านกำนันเนาะได้กล่าวอะไรในฐานะที่เป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาเป็นสักขีพยานนะครับ ก็คงดีใจไม่น้อยนะครับที่ ลูกบ้านนะครับ ลูกบ้านได้ทำประกันไว้กับบริษัท FWD ครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็ ดีใจตัวนะครับกับครอบครัวนะครับแล้วก็เสียใจที่ว่า สูญเสียนะครับ ผู้นำของครอบครัวไป แต่ก็ดีใจที่ว่า ยังมีนะครับบริษัท FWD นะครับที่ได้ดูแลนะครับแล้วก็ใจจริงนะครับเนาะ ได้เงินมากองในหน้าเลยครับ3.2 ล้านนะครับ
3.2 ล้าน
ครับก็ดีใจด้วยลูกๆหลานๆด้วยครับที่ว่าจะมีทุนไปเรียนหนังสือนะครับ ได้ดำรงชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าครับขอบคุณบริษัทด้วยครับ FWD ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับโปเบอร์ FW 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 FWD Power V โอเคครับขอบคุณครับ